ดีไซน์จะไปไหนคะ
ไปบ้านยาย
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วเนาะนี่นะคะทุกคนหลังจากที่เรากินข้าวกันเสร็จนะคะ ดีไซน์กับพ่อป๋องก็จะไปเซเว่นนะคะเฮ้ยดีไซน์อันนี้เคยเห็นไหมอันใหม่ปะ เนี่ย ยี่ห้อเดียวกับเยลลี่ลูกตาเลยเนาะ
อันนี้ด้วยอันนี้
ไหน มีเยอะมากเลยเนี่ย อันนี้ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ทางเข้าบ้านยายแล้วนะคะ ทุกคนนี่บ้านยายอยู่ในซอยนะ
ดีไซน์ทีวี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนนี่นะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะเดินทางกันแล้วนะคะ ทุกคนดีไซน์จะไปไหนคะ
ไปบ้านยาย
ใช่แล้วค่ะ ดีไซน์จะไปบ้านยายที่อุตรดิตถ์นะทุกคนไปตอนนี้เราก็นี่เลยขนของขึ้นรถกันแล้วนะ เหลือกระเป๋านะ นี่ดู นี่เต็มเลยนะทุกคน อันนี้ของกินด้วยมีคอมมีอะไรด้วยนะดีไซน์ลากกระเป๋าของตัวเองมาค่ะ ไหนดูซิตอนเก็บบอกว่ายกไหวยกไหวไหมยกมาเลย โอเค ยกไหวมา ลากมา นี่รอบนี้เราเอากระบะไปนะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นไปเชียงรายอีกรอบนึงเนาะจะมียายมีนักเกมนั่งไปด้วยนะ ก็เลยเอากระบะไป เพราะว่ามันจะนั่งสบายกว่ารถเก๋ง
ที่อยู่บ้านนะ
<laughs> ปาร์ตี้เฝ้าบ้านนะปาร์ตี้เอาแล้วโปเต้ไปไหนลูก
ไม่รู้
โปเต้ไปไหนปาร์ตี้
โปเต้
เดี๋ยวได้นอนนอกบ้านนะโปเต้อะฮะ ปาร์ตี้อยู่นี่นะห้ามออกไปนะ
นี่ทุกคนปาร์ตี้ทอง
ใช่ปาร์ตี้ท้องอีกรอบแล้วนะทุกคน ท้องจริงเปล่ามาลุ้นกันดีไซน์หนูว่าท้องไหม
ท้อง
แม่ก็คิดว่าท้องนะเนาะ <laughs> ปาร์ตี้กำลังจะท้องท้องที่3เฮ้ยโปเต้ไปไหนอะโปเต้ได้นอนนอกบ้านเลยนะเนี่ยปาร์ตี้ห้ามออกไปนะออกไปคืนนี้ได้นอนนอกบ้านเลยนะปาร์ตี้รู้ป่ะ พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วเนาะปาเดี๋ยววันนี้นะ เราจะพามาตามติดการเดินทางจากจังหวัดเชียงใหม่ไปอุตรดิตถ์กันนะคะ ทุกคนไปกัน นี่นะคะ ทุกคนตอนนี้เราก็มาแวะที่ร้านเบเกอรี่นะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้เราสั่งเค้กฝอยทองไว้ใช่ไหมคะดีไซน์ วันนี้เราก็เลยมาเอาเค้กให้ยายนะคะ ทุกคนมาแวะเอาเค้กก่อนปะ ได้แล้วได้
บิน
และนี่เราก็ได้เค้กฝอยทองยายมาแล้วนะคะ ทุกคนไปเดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปแวะกินข้าวแล้วก็ซื้อกาแฟกันนะคะไป นี่นะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาแวะปั๊มปตทนะคะ ทุกคน นี่เราจะมากินข้าวกันที่นี่เลยนะ เราออกมาจากบ้าน 10:15 นะคะ ทุกคนตอนนี้ 10:40 นะ อยู่ที่ปั๊มปตทจังหวัดลำพูนนะอ่ะกินอะไรดีคะพี่ทรายเนี่ยแม่ว่าจะกินเนี่ย ข้าวแกงถนัดแดก <laughs> ไปลองดูกันเนาะ ปกติเราจะไม่ได้แวะกินที่ปั๊มนี้นะ ปกติเราจะไปแวะลำปาง แต่รอบนี้ขอลองที่นี่หน่อย พ่อไปไหนแล้ว พ่อไปซื้อกาแฟไป เราเข้าไปก่อนเลยไหม เดี๋ยวลูกอันนี้ร้านเดียวกันไหมอ๋อไม่ใช่นี่ร้านของฝาก อันนี้วนัสนันของฝาก ไม่มีตรงนู้นด้วยของเยอะแยะเลย กินข้าวก่อนแล้วค่อยไปดูเนาะ ไป กินร้านนี้ละค่ะ บาย นี่นะคะดีไซน์กินอะไรเอ่ย
ไข่พะโล้
ไข่พะโล้โปะ <laughs> นี่พ่อเป็นคั่วกลิ้งนะคะทุกคน แล้วก็มีต้มจืดด้วย1ถ้วย ของแม่เป็นแกงเขียวหวานปลากายอ่ะนี่ โอเค ทานข้าวกันก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวก็เดินทางกันต่อเลย นี่นะคะทุกคนหลังจากที่เรากินข้าวกันเสร็จนะคะ ดีไซน์กับพ่อป๋องก็จะไปเซเว่นนะคะ พ่อป๋องจะไปซื้อลูกอมเย็นแก้ง่วงเนาะ แล้วก็เมื่อกี้นะแม่กุ้งบอกว่า <laughs> อยู่ลำพูนไม่ใช่นะทุกคน พ่อป๋องบอกว่าเป็นเขตเชียงใหม่อยู่นะคะ เขตอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่อยู่นะ ยังไม่ได้ไปไหนเลย ยังอยู่เขตอำเภอบ้านเราอยู่เลยทุกคน ผ่านไป1 ชั่วโมงแล้ว ผ่านไปชั่วโมงแล้วยังอยู่อำเภอสารภีเหมือนเดิมไป เข้าเซเว่น เฮ้ยดีไซน์อันนี้เคยเห็นไหมอันใหม่ปะ เนี่ย ยี่ห้อเดียวกับเยลลี่ลูกตาเลยเนาะ
ก็อันนี้ด้วยอันนี้
ไหน มีเยอะมากเลยเนี่ย ดูดิ
มีสปาเกตโต้
เยลลี่อะไรก็ไม่รู้ เยอะมากหลายแบบ สปาเกตโต้เอาไม่ได้หนูจะไม่ได้ เอาไปสิลูก
เอามาแล้ว
นี่มีฟุตตี้ทวิตมีนี่ด้วย
พอดีเลยปวดไหล่พอดี
อ๋อ กดไลค์กดแชร์แล้วได้ฟรีอะคะ <laughs> นี่นะพอออกมาจากเซเว่นเราก็มาแวะซื้อโดนัทนะคะทุกคน ซื้อไปฝากยายแล้วก็พี่น้ำมนต์น้ำเหนือใช่ไหมคะนักเกมด้วย <laughs> เขามีโปรโมชั่นซื้อ6ฟรี6นะคะทุกคน ดีไซน์ใช่ ดีไซน์ตอนแรกแม่จะกินน้ำนี้ ดีไซน์แม่เล็งอยู่ มันเป็นเม็ดๆเนี่ย แต่ว่าพี่เขาบอกว่าหมด <laughs> อดเลย อดลอง ได้แล้วไปกัน ระวังรถด้วยนะคะ เข้าไปรอที่รถแล้วใช่ไหมคะ ไปโอเคค่ะทุกคนไปเดี๋ยวเราก็จะไปขึ้นรถแล้วก็เดินทางต่อกันเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปแวะที่ไหนกันอีกนะ ติดตามได้เลย นี่นะคะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ถึงจังหวัดอุตรดิตถ์แล้วนะคะ ตอนนี้นะแม่กุ้งมาแวะเซเว่นก่อนเข้าบ้านยายนะคะ มาแวะซื้อของใช้เนาะ ดีไซน์นะคะ ดีไซน์ลงไหม ดีไซน์อยู่ในรถนะคะ นี่ดีไซน์ตื้อ <laughs> เมื่อกี้นะดีไซน์แวะฉี่ที่ลำปางรอบนึงนะทุกคนแต่ว่าแม่กุ้งไม่ได้ถ่ายนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้แม่กุ้งหลับนะไปเดี๋ยวแม่กุ้งเข้าไปซื้อของในเซเว่นก่อนนะนู่นพ่อป๋องเข้าไปแล้วนะคะ ทุกคน อันนี้นะคะ ทุกคนหลังจากที่เมื่อกี้เราแวะปั๊มแวะเซเว่นซื้อของกันแล้วนะ ตอนนี้เราก็ อยู่ที่ทางเข้าหมู่บ้านยายแล้วนะคะ นี่ทางเข้าหมู่บ้านยายก็จะแบบว่าเป็นป่าเป็นเขาหน่อยนะทุกคน <laughs> อยู่กับธรรมชาติน นี่ดูโอ้โหทุ่งนา ธรรมชาติสุดๆ อันนี้ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ทางเข้าบ้านยายแล้วนะคะ ทุกคนนี่บ้านยายอยู่ในซอยนะ ยายอยู่บ้านหรือเปล่าเอ่ยดีไซน์ <laughs> เมื่อกี้เหมือนจะเห็นยายอยู่บ้านพี่น้ำมนต์น้ำเหนือแวบๆใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้มีคนมีอะไรนะ มีสมาชิกบ้านยายมาต้อนรับเราแล้ว นั่นก็คือข้าวโพด <laughs> แต่เราจะลงรถไม่ได้ เกมอยู่นี่ถึงบ้านยายแล้วนะคะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปช่วยกันขนของลงรถก่อนเนาะ นี่นะคะทุกคนวันนี้นะ พวกเราก็เดินทางจากเชียงใหม่นะคะ มาบ้านยายที่อุตรดิตถ์นะคะไหนดีไซน์ดูซิกี่โมงเนี่ย เราออกบ้าน 10:15นะคะ ทุกคนตอนนี้ บ่าย 2:42แล้วโอ้โหกี่ชั่วโมงเนี่ย 11 โมงเที่ยง 1 2 4 ชั่วโมงกว่านะทุกคน <laughs> ไปหนูนะเกมอยู่ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนอย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ ดีไซน์มืดตื้อเลยว่าอยู่ในรถ